สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เหมยก็สั่งมะพร้าวกะทินะคะ นี่ค่ะทุกคนจากร้านโคโค่สตอรี่เนาะ สั่งในตอตอเด้อจ้ะ มาทุกคนเหมยก็เคาะไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะทำให้มันเป็นช่องอย่างนี้เนาะ โอ้ อุ้ย โหเกือบแล้วทุกคนนี่ค่ะ เป็นน้ำใสนะคะทุกคน นี่จ้ะ ยังงงอยู่นะคะไม่ได้กินนานเนาะนี่ค่ะพี่น้อง เป็นมะพร้าวกะทิน้ำใสนะคะ วันนี้เหมยก็จะมากินกับน้ำตาลแล้วก็ เฮลซ์บลูบอยนะคะ โอ้โห มันหกแบบนี้เลยอะ นี่ค่ะ ใส่ไปอย่างนี้เลยทุกคน มันเป็น พันธุ์มะพร้าวกะทินะคะทุกคน เนื้อมันจะฟูๆแบบนี้นะคะ แต่รอบนี้ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะ อ๋อฉ่ำมาก คือต้องแช่เย็นด้วยนะทุกคนแล้วแบบ มากินนี่คือฉ่ำมากกินกับน้ำแดง เราปวดไม่ได้กินกับน้ำแดงนะคะ น้ำตัวนี้ก็จะใสนะคะข้น ข้นค่ะพี่น้อง อร่อยอะ เนื้อมันจะนุ่มๆนะคะทุกคนเนื้อไม่ได้แข็งเลยนะคะนี่ ใช้ช้อนตักกินแบบนี้เลย อร่อย เหมือนสั่งมาเองด้วยจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ S หรือ M นี่แหละ สั่งมาตลอดนะคะลูกนี้100 กว่าบาทนะคะ คือดี หวานฉ่ำ ลองน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายมันก็จะกรึบๆเนาะ จะกินกับเฮลซ์บลูบอยปุ๊บมันหอม มาถึงก็คือต้องรีบกินเลยพี่น้องกลัวมันจะเสียได้นะ อร่อย เสียดายน้ำ ไม่มีรสชาตินะคะมัน หนึบ คือดี หอมมันมาก คือช้อนเหมยมันทู่นะคะ มันก็เลยแบบ ตักขึ้นมายาก อร่อยเราต้องไปแบบ แทะให้มันหมด โอเคค่ะทุกคน ไปละ อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนกินนะคะ มันจะแกะให้หมดนะหลังคลิป